มาลุ้นกันเลยนะครับ กล่องที่ 4 นะครับ เหมือนที่ตี๋บอกไปทุกครั้งนะครับ ราคาก่อนจะส่งเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะครับ ก็คือยินยอมในราคานะครับ ตี๋ก็เน้นขายไวหาเงินมาซื้อนะครับหาเงินมาซื้อเพิ่มนะครับ ต้องขายให้ไวนะครับ ถ้าเกิดขายไม่ไวนะครับ ของก็จะมาค้างที่ร้านนะครับ ที่ร้านก็จะสะดุดเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็จะพยายามขายให้ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มาเลยนะครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันเลยว่าของข้างในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มีห่อแบบนี้แกะยากมากๆเลยครับ เราต้องพยายามกันสุดๆเลยทีเดียว ครับ ใส่เมาส์มาเรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อนๆใส่เมาส์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่คือสินค้าที่เพื่อนๆส่งมานะครับ ส่งมานะครับ มีอะไรบ้าง อารมณ์เหมือนโอ้เนี่ยนะครับ คุดไม่แตกนะครับ คุดไม่แตกที่อีกขาย100 เดียวนะครับ เพื่อนๆส่งมาแล้วนะครับ นะครับ เหรียญที่ไม่แตกสภาพสมบูรณ์นะครับ ใส่เมาส์มาเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ต่อกันเลยนะครับ ต่อกันเลย เหรียญโบราณนะครับ พดด้วงด้วยนะครับ นโมนะครับ โอเค นี่มาแล้วครับ เหรียญที่เพื่อนๆหากันนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆหากันนะครับ เหรียญเงินแท้นะครับ เหรียญเงินแท้นะครับ เหรียญนี้900 บาทนะครับ เพื่อนๆสั่งได้นะครับ แล้วก็เหรียญช้างสามเศียรนะครับ แบบชนิดที่ยังไม่ผ่านล้างทีนะครับ ยังไม่ผ่านล้างทีนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ทำราคานะครับ ของถึงแล้วนะครับ ก็นับตรวจนับนะครับ เพื่อนๆท่านนี้นะครับ ส่งมาขายเป็นประจำนะครับ ขาประจำจากสุพรรณบุรีที่เพื่อนๆเห็นกันประจำนะครับ นี่ครับสตังค์นะครับ สตังค์รูนะครับ สนใจสั่งได้เลยนะครับ 30 บาทครับเพื่อนๆ เด็กขาย 30 บาทนะครับ โอเคครับ โอ้เหรียญ5 บาทนี้ติก็ขายนะครับ 30 บาทครับ ขาย 30 บาทครับ มาไวไปไวนะครับ ของที่ร้านจะไม่เก็บไว้นานๆนะครับ เก็บไว้นานๆไม่ได้ครับ เหรียญนี้กี่บาทนะครับ เหรียญ20นะครับ รับมาก็ประมาณ40นะครับ ก็ปล่อย80ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบี้ยนะครับ เบี้ยโบราณรัชกาลที่5นะครับ เบี้ยกระเบื้องนะครับ คนที่เข้าใจถ้าเห็นเขาจะรีบซื้อนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทพญาครุฑนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย มีพดด้วงด้วยนะครับ มีพดด้วง เก้าตานะครับ ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ พดด้วงเก้าตา